อีกข่าวหนึ่งนะคะพาดหัวไทยโพสต์เนี่ยแก๊งป่วยทิพย์เธอรู้จักแก๊งป่วยทิพย์ใช่ไหมแก๊งป่วยทิพย์มีใครนำแก๊งบ้างแก๊งป่วยทิพย์ก็จะมี1อีทักษิณแซ่อวย2อธิบดีกรมราชทัณฑ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์3รัฐมนตรียุติธรรม4ผอ.โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ นี่คือแก๊งป่วยทิพย์ นี่ยังไม่นับนะยังไม่นับอะไรยังไม่นับอีรัฐมนตรีก่อนหน้านี้ที่ออกระเบียบ จนกระทั่งปัจจุบันไปนั่งเป็นรัฐมนตรีอ่ะกระทรวงหนึ่งกระทรวงใดอ่ะออกระเบียบรองรับการที่ทักษิณแซ่อวยกลับบ้านอ่ะระเบียบนั้นเนี่ยเป็นระเบียบของกระทรวงที่ออกมาใหม่รองรับอีทักษิณแซ่อวยใช่ไหมปรากฏไปอ้างระเบียบ เหนือจากกฎหมายอาญาพออ้างระเบียบกระทรวงเหนือกฎหมายอาญา ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกได้เลยว่าหนาวทำไมล่ะไม่มีระเบียบกระทรวงใดจะเป็นสิ่งที่สูงสุดไปกว่ากฎหมายอาญากฎหมายอาญาคืออะไรกฎหมายอาญาคืออาญาแผ่นดินมันจะสูงกว่าและมันจะต้องเป็นกฎหมายแม่กฎหมายหลักมากกว่านะคะที่จะเป็นเอาระเบียบกระทรวงเนี่ยถ้าเช่นนั้นแล้วอ่ะ ใครเข้าไปอยู่กระทรวงไหนข้าราชการไปอยู่กระทรวงไหนไปออกระเบียบกระทรวงมาบอกว่าคอร์รัปชันไม่ผิดแบบนี้ปุ๊บปรากฏศาลตัดสินแล้วมึงบอกว่าระเบียบกระทรวงบอกว่า คอร์รัปชันไม่ผิดถ้าอย่างนั้นมึงก็ไม่ต้องติดคุกอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่ค่ะตอนนี้แก๊งป่วยทิพย์กำลังหนาวมากค่ะแก๊งป่วยทิพย์กำลังหนาวค่ะทำไมคะเพราะว่าเขาจะมีการไต่สวนนะคะทักษิณชินวัตรสะเทือนไปถึงตุ้งติ้งสะดิ้งสีนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะแก๊งป่วยทิพย์เนี่ยนะคะ เขา หลังจากที่ศาล ได้มีการนะคะ จะไต่สวนเองนะคะวันนี้ควายแดงที่เพ่นพ่านตามเพจต่างๆน่าจะเข้าใจแล้วนะคะ น่าจะเข้าใจแล้วนะคะหลังจากที่วันแรกเนี่ยทำเป็นโพสต์บอกว่าอุ้ยศาลยกคำร้องทักษิณรอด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 คุณหลอกควาย ล่าสุด GDP ประเทศก็ฉุด และก็สถาบันทางด้านเศรษฐกิจระดับโลกก็ลดเครดิตประเทศไทย เป็นประเทศที่เศรษฐกิจโตล้าหลัง ต่ำระดับต่ำเกือบจะต่ำสุดในระดับอาเซียน ต่ำสุดๆเลยอะ ต่ำเกือบจะสุดในระดับอาเซียนและประเทศอื่นเนี่ยพุ่งแซงเราไปหมดเลยทั้งหมดเนี่ยเกิดในยุคตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกเป็นนายกรัฐมนตรี นึกออกใช่ไหม โอ๊ยทนายไหนก็ไม่ใช่ศาลทนายก็มีความคิดเห็นหลากหลายด้าน ทนายไหนก็ไม่ใช่ศาลค่ะ จะออกตัวแรงไปก็ตามใครจะออกตัวแรง อยู่นี่ไง ใครจะออกตัวแรงใครจะออกตัวล้อฟรีใครจะออกตัวแรงยังไงก็ออกตัวไปเถอะค่ะอยากดังอ่ะรีบโหนกระแสเรื่องนี้เลยค่ะอยากดังรีบโหนกระแสเรื่องนี้เลยค่ะและเดี๋ยวก็จะต้องฟังคำตัดสินไม่เกินเดือน เดือนครึ่งก็รู้เรื่องแล้วค่ะใจเย็นๆ ใครเป็นคนสรุปคะ ใครเป็นคนสรุปคะฉันจะไม่สรุปหรอกฉันจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ก่อนที่ศาลจะตัดสินหรอกทำไมล่ะเพราะความคิดเห็นของนักกฎหมายอ่ะมันดูหลากหลายมากแต่คนตัดสินไม่ใช่นักกฎหมายคนตัดสินคือตุลาการศาล เข้าใจที่พูดเนาะค่ะไม่ต้องไปชี้นำศาลท่านหรอกนะคะ สุดท้ายก็จบที่ศาลใครจะพูดวิจารณ์วิจัยไปถึงบ้านถึงเมืองที่ไหนก็ตามแต่จะอำนวยอวยยศกันไปก็รีบนะคะให้บ้างให้แง่งกันไปซะนะคะเผื่อว่าจะได้เนี่ยเศษเงินเศษทองเนี่ยมาใช้บ้างนะคะแต่ขณะเดียวกันบอกได้เลยค่ะนะว่าขึ้นอยู่กับตุลาการศาลและไม่ต้องไปชี้นำว่าทักษิณจะรอดทักษิณจะรอดนะคะไม่ต้องไปชี้นำทำไมล่ะ เขากำลังไต่สวนจะชี้นำศาลไปเพื่อจะละเมิดอำนาจศาลไปเพื่ออะไรการชี้นำศาลเป็นการละเมิดอำนาจศาลรู้หรือยัง ทนายทักษิณแน่มั่นใจว่าจะแจงศาลได้ไม่หวั่นคดีชั้น14มีทนายไหนไม่มั่นใจมั่งเวลาทำคดีแล้วก็รับจ้างทำคดีเขาก็มั่นใจทุกทนายนั่นแหละแต่ทนายเนี่ยไม่ได้เป็นคนตัดสินนี่จ๊ะ ทำไมพี่ยังไม่เข้าใจอีกอ่ะทำไมศาลไม่รับฟ้องคะศาลไต่สวนเองเพราะเป็นอำนาจของศาลเองเพียงแต่ว่าคนที่เอาไปฟ้องนั้นเนี่ย เขาไม่เกี่ยวกับคดีจึงยกฟ้องเขาเรียกว่า ยกคนร้องออกแต่ คำร้องต่างๆเหล่านั้นศาลเขาไต่มาตั้งนานแล้วศาลมีอำนาจไต่เองศาลจะสอบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเองเพราะมันเป็นการละเมิดอำนาจศาลจึงเป็นหน้าที่ของศาล แปลว่าเรื่องของเขาที่จะต้องไปทำหน้าที่นั้นด้วยตัวเองไม่เกี่ยวกับผู้ร้องใดๆใครไปร้องก็ไม่เกี่ยวแค่นี้แหละโอเคนะคะคุณพี่พอจะเข้าใจแล้วเนาะแล้วเรื่องนี้ผ่านไปประมาณศาลตัดสินไปตั้ง 2-3 วันแล้วคุณพี่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ถือว่าเชยมากนะ ถ้าคุณพี่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้แสดงว่าคุณพี่เชยมากนะ ศาลเนี่ย บอกว่าผู้ร้องไม่เกี่ยวถอยไป แต่เรื่องนี้มันมีความศาลจึงจะไต่สวนเองก็แล้วกันเข้าใจยังและหนักกว่าเดิมเพิ่มเติมคือศาลส่งหมาย ไปเรียกทักษิณไปชี้แจงส่งหมายไปเรียกคนเกี่ยวข้องทั้งหมดไปชี้แจงภายใน30วันไม่ว่าจะแจงเป็นเอกสารหรือแจงด้วยตัวเองเขาจะส่งหมายเรียกไปไม่ไปตามหมายเรียกก็ออกหมายจับเข้าใจยัง จากนั้นปุ๊บเนี่ยวันที่13มิถุนาจะเป็นวันตัดสินจ้ะ โอเค มันจะมีบรรดาพวกกลุ่มเสื้อแดงจำนวนหนึ่งพยายามจะไม่เข้าใจ พยายามไม่เข้าใจพยายามที่จะเฉยเฉยพยายามที่จะปั่นกระแส ชี้นำศาลพยายามที่จะนู่นนี่นั่นพยายามที่จะนะแสดงความคิดเห็นกลางๆแล้วล่าสุดเนี่ยบรรดาพวกที่นะคะ เป็นคณะ บริวารหวานเครือของพวกทักษิณแซ่อวยอ่ะก็ให้งานไปตามสำนัก ทนวยต่างๆทะแนะต่างๆเพื่อให้ออกมาพูดในเชิงทางกฎหมาย ในลักษณะของการชี้นำสังคมไปข้างหน้า เผื่อจะโน้มน้าวตุลาการเขาได้บ้างอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นการลักษณะของการสำหรับดิฉันมองว่าการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ด้วย เพราะว่าอะไรศาลเนี่ยท่านกำลังเรียกชี้แจงและกำลังไต่สวนเรื่องนี้อยู่ แต่ปรากฏมันจะมีพวกกูรูด้านกฎหมายทะแนะอะไรต่างๆเนี่ยชี้นำศาลไปทางอื่น แสดงความคิดเห็นชี้นำศาลไปทางอื่นละเรียบร้อย รอดบ้างแหละอะไรบ้างแหละ ซึ่งการแสดงความคิดเห็นมันต้องแต่พอดีพอควรและไม่ละเมิดอำนาจศาลฉันก็จะพูดแบบนี้แหละ เปาปุ้นจิ้นเนี่ยนะเขาตัดสินมาหลายคดีละ นะตุลาการเนี่ยเขามีเกียรติยศของเขาตุลาการไม่เหมือนกับวงการอื่นจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้พวกถุงขนมที่เตรียมไว้เนี่ยก็ระวังติดคุกอีกเพราะว่าทนายที่ไปเป็นรัฐมนตรียังลาออกจากรัฐมนตรียังไม่ทันเลยทำให้นายกรัฐมนตรีต้องโดนเปรี้ยงออกจากตำแหน่งไปคนหนึ่งเพราะว่าถุงขนมจำไม่ได้เหรอถุงขนมใช้ไม่ได้ถึงแม้คุณจะจินตนาการอย่างไรก็ตามแต่นะ